กับผอ.พลสครับ
พี่น้องที่เคารพ เรามารวมตัวกันที่นี่ เพื่อรำลึกถึงบุคคล ที่ได้จากพวกเราไป ในเวลาที่มีการต่อสู้ เรามาที่นี่เพื่อยืนยันว่าพวกเรามีความรับผิดชอบ พวกเราแม้ไม่มากมาย จำนวนเป็นพันเป็นหมื่น แต่เรามาด้วยจิตสำนึก ว่าเรารับผิดชอบต่ออดีต รับผิดชอบต่อปัจจุบัน และเรารับผิดชอบต่ออนาคต เรารับผิดชอบต่ออดีต วันนี้ท่านสสสุนัย ประธานกรรมาธิการต่างประเทศท่านมารออยู่ ผมจะใช้เวลากระชับสั้นนิดเดียว วันหน้าค่อยว่ากันใหม่ เรามาที่นี่เมื่อสักครู่นี้ คุณแม่ของน้องเกด ได้ถ่ายทอดจิตวิญญาณความเป็นแม่ โดยความที่เราเป็นชาวพุทธ ที่บอกว่าเวรระงับด้วยการไม่จองเวรแม่น้องเกดบอกว่าวันเนี้ย ยังไงก็ขอจองเวร ถ้าบ้านเมืองยังไม่เป็นประชาธิปไตยนี่คือหัวอกความเป็นแม่ เธอได้หลั่งน้ำตาในขณะที่พวกเราได้จุดเทียน แล้วก็ในขณะที่ฟังเพลงคุณจตุพรพรหมพันธ์เป็นคนร้องหัวอกแม่ จิตวิญญาณความเป็นแม่ วันนี้จากแม่บ้านธรรมดาคนหนึ่ง ได้เป็นแม่ทัพถือธงนำ ทวงขอความเป็นธรรมให้กับ บุตรสาวของเธอ ที่ได้จากพวกเราไป ในขณะที่ใส่ชุดอาสาพยาบาลเพื่อช่วยเหลือคนอื่น ในเขตอภัยทานที่วัดปทุมวนาราม เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องน่าอับอาย เป็นเรื่องอัปยศ ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในประเทศ และในดินแดนที่เป็นเขตพุทธาวาส ที่เขาห้ามฆ่าสัตว์ แต่นี่เป็นมนุษย์เป็นคนที่เรียกว่าเธอเป็นนางฟ้า ที่ช่วยชีวิตคนอื่นแต่กลับต้องสิ้นลมในขณะที่ทำหน้าที่ ผมยืนยันว่าเรามาที่นี่ เพื่อรับผิดชอบต่ออดีต อดีตของบรรพชนที่สร้างประเทศนี้มา อดีตของวีรชนที่ได้ต่อสู้มา ไม่ว่าใครก็ตามที่สร้างประเทศนี้มารักษาประเทศนี้ไว้ และมีการต่อสู้ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในประเทศของเรา ไม่ว่าตั้งแต่สมัยคณะราษฎร ยุคของนายปรีดีพนมยงค์พญาพหล ที่ได้เปลี่ยนแปลงประเทศนี้ไว้แต่ยังไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงให้สำเร็จ อำนาจยังไม่ตกมาอยู่ในมือประชาชนอย่างจริงๆวันนี้พวกเรามาที่นี่เพื่อยืนยันว่าเราจะสืบสานเจตนารมณ์อุดมการณ์ในการเปลี่ยนแปลงประเทศสืบต่อจากบรรพชนที่อยู่บนสวงสวรรค์ เรารับผิดชอบต่อประเทศนี้ต่อจากบรรพชนของพวกเรา นั่นคือการรับผิดชอบ เรารับมรดก เรารับพินัยกรรม และเราจะรับผิดชอบประเทศนี้ให้ดีที่สุด วันนี้เรามาที่นี่เพื่อยืนยันว่าเรารับผิดชอบต่อปัจจุบัน ปัจจุบันคือเหตุที่เกิดขึ้น เมื่อหนึ่งปีแปดเดือนกับหนึ่งวัน เหตุเกิดที่นี่ครับมีการฆ่าคนที่นี่มีคนตายที่นี่ครับที่นี่มีคนตาย ท่านเหล่านั้นเป็นวีรชน ท่านเหล่านั้นได้เอาชีวิต มาแลกกับสิทธิในการเลือกตั้ง ขอสิทธิในการเลือกตั้งกลับคืนไปตัดสินใจใหม่ เมื่อเราเห็นว่ารัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หมดความชอบธรรม และไม่ควรจะอยู่บริหารประเทศ เขาเดินทางไกลมาจากเชียงใหม่เชียงรายอุดรขอนแก่น หรือมาจากเบตงมาจากทางภาคใต้หอบลูกจูงหลานมา บอกคนที่อยู่เฝ้าบ้านว่าจะเอาสิทธิ์ในการเลือกตั้งกลับคืนไปฝาก จะเอาอำนาจของประชาชนกลับคืนไปฝาก แต่หลายครอบครัวเอาศพกลับไปที่บ้าน หลายคนต้องติดคุกติดตารางหลายคนพิการ หลายคนต้องบ้านแตกสลายขาดหนีไปอยู่ต่างประเทศ และบางคนยังไม่สามารถกลับเข้าประเทศได้ วันนี้พวกเรามาที่นี่เพื่อยืนยันว่าเราจะรับผิดชอบต่อคนเหล่านั้นเราจะสืบสานเจตนารมณ์ในการต่อสู้นำความเป็นธรรมนำประชาธิปไตยกลับคืนมาด้วยมือทั้งสองข้างพวกเรา นี่การคืนมานี่คือการยืนยัน ได้ครับได้ฮะนี่คือการมายืนยัน ว่าเรารับผิดชอบต่อปัจจุบัน เราไม่อยากท้าทายอำนาจนอกระบบ เราไม่ต้องการให้ใครก็ตามมาชี้นิ้วสั่งการประเทศของเรา ไม่ว่าจะมาจากต่างประเทศมาจากทวีปอื่นหรือมาจากดาวดวงอื่น เรื่องในประเทศไทยพวกเราจัดการกันได้ ขนาดแม่น้องเกดผู้หญิงที่เป็นแม่บ้านเล็กๆคนหนึ่ง เธอยังกล้าที่จะท้าทาย เดินไปขอความเป็นธรรมในประเทศนี้ที่ไหนก็ตามที่มีความเป็นธรรมได้ เดินไปสอบถามข้อมูลของความที่สงสัยใครก็ตามที่สงสัยว่าคนเสื้อแดงทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องเธอเดินไปรัฐสภาหาสสผู้ทรงเกียรติ นี่คือการต่อสู้นี่คือความรับผิดชอบ พี่น้องที่เคารพ ถ้าได้ฟังเสียงนี้จงบอกต่อกันไปเรามาที่นี่เพื่อยืนยันว่าเรารับผิดชอบต่อปัจจุบันที่จะให้บ้านเมืองเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น พี่น้องที่เคารพ เรามาที่นี่เพื่อ เรามาที่นี่เพื่อยืนยันว่าเรารับผิดชอบต่ออนาคต อนาคตวันข้างหน้าลูกหลานพวกเราไม่ต้องมาตั้งเวทีปราศัยอยู่ข้างถนน ไม่ต้องมาต่อสู้กับทหาร ไม่ต้องมาเสี่ยงกับลูกกระสุน ไม่ต้องมาเสี่ยงกับความตายหรือการกล่าวหาว่าไม่จงรักภักดี นี่คือการต่อสู้ ปูรากฐานวางอนาคตไว้ให้ชาติบ้านเมืองคนรุ่นต่อไปจะเห็นว่าคนรุ่นนี้วางรากฐานไว้คนรุ่นนี้ได้ต่อสู้เปลี่ยนแปลงไว้นี่คือความรับผิดชอบต่ออนาคตของชาติบ้านเมืองไว้วันหน้าเราจะมาว่ารายละเอียดวันนี้ลาท่านไปก่อนขอบคุณมากสวัสดีครับ
ครับผมนะฮะท่านก็เป็นผอนะครับวิทยุลำลูกกานะครับกับวิทยุเรือนไทยคลื่นพลังประชาธิปไตยนะครับ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าจุดสามห้าใครอยู่แถวลำลูกกาปทุมธานีนะฮะก็รับฟังกันได้นะครับปรบมือให้กับท่านมรสอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ นะฮะ ก็จบลงไปนะครับแล้วก็ท่านต่อไปก็เป็นผู้ใหญ่นะครับผมที่มาเป็นกำลังใจให้กับเราในวันนี้ด้วยนะครับ นะฮะขอเสียงปรบมือให้กับสสสุนัยจุลพงศธรครับ